ครับ ช่วงนี้เห็นแต่คนไปญี่ปุ่นกัน เห็นเขากินนู่นกินนี่ใน ลอสันในเซเว่นครับ เห็นแล้วก็อยากกิน มีอันนึงติดใจมาก แฮมห่อชีส อันนี้แล้วเราก็ไปเจอพอดีที่แมคโคร เดี๋ยวมาลองกันกินกันดูครับ หน้าตา ไม่รู้ แต่ของลอสันมันจะเป็นกลวยๆนะ เล็กๆกว่านี้ อันนี้เรามาลองดูกันครับ หอมมาก นี่เลย เดี๋ยวกินแบบหั่นดู ผมว่าจะได้พอดีพอดีคำหน่อย เห็นไหม ตัวชีสกับแฮมนะครับ ก็ทำมาจาก El Pozo Ham นะครับผม แล้วก็ Maasdam ชีส กำลังดีเลยครับ ไม่เค็มไป รสชาตินัวๆ ถ้ามีน้ำองุ่นแดง น้ำองุ่นขาว องุ่นเคียวโฮ กินได้ดีเลยครับ ส่วนในตัวราคาครับ ใครมาเจอ เขาจะเป็นสองราคานะครับ เป็นราคาชีสกับราคาแฮม เวลาติดก็จะเป็นแบบนี้ครับ เห็นไหม พนักงานก็จะติ๊กสองอันครับผม อันนี้สำหรับคนไปออกทริปออกอะไร หรืออยู่บ้านชิวๆคนเดียวแนะนำครับ อร่อย